ยินดีต้อนรับสู่ สยาม มนุษย์ สติ เรื่องของกรรมที่เล่าแบบมีสติศรัทธาแต่ไม่หลงงมงายครับ ในดินแดนแห่งจักรวาลอันซับซ้อน มีเก้าเทพเคราะห์ซึ่งเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตและดวงชะตาของมนุษย์ทั้งปวง เทพแต่ละองค์มีหน้าที่เฉพาะด้าน ปกครองพลังของจักรวาลที่หล่อเลี้ยงทั้งกรรมดีและเคราะห์ร้าย หนึ่ง พระอาทิตย์ เทพแห่งพลังอัตรา อำนาจ และชื่อเสียง ผู้เป็นดวงดาวแห่งสวรรค์ ให้แสงสว่างแก่ชีวิตมนุษย์ และหล่อเลี้ยงพลังแห่งการเริ่มต้น พระองค์คือศูนย์กลางของพลังงานที่กระตุ้นให้มนุษย์กล้าฉายแสงของตนเองออกมาอย่างภาคภูมิใจ ส่งเสริมความมั่นใจ ภาวะผู้นำ มักเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ มีความทะเยอทะยาน มีเป้าหมายอย่างชัดเจน และกล้าที่จะยืนหยัดในความเชื่อของตนเอง แต่หากดวงตกหรือบูชาผิดจังหวะ พลังของพระอาทิตย์อาจจะกลายเป็นความหยิ่งทะนง อัตราสูงเกินควร มองข้ามผู้อื่น และนำไปสู่การปะทะ เมื่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากความยึดมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป การบูชาพระอาทิตย์จึงควรทำด้วยใจที่นิ่งและมั่นคง ไม่ใช่เพื่อเรียกชื่อเสียง แต่เพื่อปลุกแสงสว่างภายในของชีวิตเพื่อส่องทางชีวิตอย่างแท้จริงครับ สอง พระจันทร์ เทพแห่งจิตใจ ความรู้สึก ความสัมพันธ์ และมารดา ผู้ควบคุมพลังแห่งอารมณ์ความอ่อนไหว และสายใยแห่งความรักในครอบครัว พระจันทร์เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนจิตใจของมนุษย์ ทั้งด้านดีและด้านที่ซ่อนอยู่ในเงา และยังเป็นตัวแทนของความเมตตาอ่อนโยน หากพระจันทร์สว่างสดใส ดวงชะตาจะอุดมด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจ แต่หากมืดมนหรือบูชาในช่วงเวลาที่ผิด ชีวิตอาจเต็มไปด้วยความเศร้า ความว้าวุ่นในจิต และการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่คาดไม่ถึงครับ สาม พระอังคาร เทพแห่งพละกำลัง สงคราม ความกล้าหาญ และการแตกหัก พระองค์คือพลังแห่งไฟ ความเร่าร้อน และการเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่ง ทรงเป็นผู้ผลักดันให้มนุษย์ลุกขึ้นสู้ ผ่าฟัน อุปสรรค และกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากลำบากในชีวิต พระอังคารให้แรงผลักดันในการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ สร้างความกล้าตัดสินใจในสถานการณ์ที่ท้าทาย แต่หากอยู่ในภาวะดวงเสียหรือบูชาไม่ถูกช่วงเวลา พลังของพระองค์อาจนำไปพาสู่ความหุนหันพลันแล่น การปะทะรุนแรง หรือเหตุแห่งการแตกหักทั้งในความสัมพันธ์และการงาน ดังนั้นผู้ที่มีบูชาพระอังคารต้องมีสติ กำกับไฟแห่งความกล้าไม่ให้ลุกลามจนเผาตัวเองครับ พระพุธ คำพูด การค้า และการเจรจา ผู้เป็นตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์ไหวพริบ และทักษะในการสื่อสาร พระพุธทรงควบคุมการเรียนรู้ ความสามารถในการปรับตัว และการถ่ายทอดข้อมูลระหว่างมนุษย์ พระองค์ส่งเสริมความฉลาดในการพูด การเจรจาอย่างมีชั้นเชิง และทักษะในการทำธุรกิจ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์และความเข้าใจทางอารมณ์คน หากพลังงานของพระพุธแข็งแกร่งในดวงชะตา เจ้าชะตาจะมีคำพูดที่น่าเชื่อถือ และสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ดี แต่หากพลังของพระองค์อ่อน หรือถูกบูชาในเวลาที่ไม่เหมาะสม อาจส่งผลให้เกิดความลังเล พูดผิดคิดผิด หลงทางในการตัดสินใจ หรือถูกหลอกลวงจากคำพูดของคนอื่นครับ ห้า พระพฤหัสบดี เทพแห่งศีลธรรม ครูบาอาจารย์ โชคลาภ หรือโชคดีและความรู้ เป็นผู้ผู้เป็นลักษณะแห่งภูมิปัญญาสูง ความเมตตา และความยิ่งใหญ่ที่แฝงด้วยคุณธรรม พระพฤหัสบดีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่เปิดสู่ประตูความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ทรงประทานพรในรูปของครูที่ดี โอกาสในการเรียนรู้ การเติบโตอย่างมั่นคง และโชคลาภที่มาจากการกระทำที่มีจริยธรรม หากพระองค์ส่งแรงส่งเสริมในดวงชะตา มักจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ มีโอกาสด้านการศึกษา ศาสนา และการพัฒนาชีวิต แต่หากพลังของพระองค์อ่อน หรือบูชาผิดช่วงเวลา อาจทำให้เจ้าชะตาหลงยึดในหลักการเกินพอดี ดื้อดึงไม่ยอมเปลี่ยนแปลง และตกอยู่กับกับดักของความมั่นใจผิดๆ ในความคิดของตัวเองครับ หก พระศุกร์ เทพแห่งความรัก ศิลปะ ความงาม และวัตถุ ผู้เป็นตัวแทนของพลังแห่งเสน่ห์ อันนุ่มนวล ความอ่อนโยน และความลุ่มหลงในความสวยความงามทั้งกายใจ พระศุกร์เชื่อมโยงกับศิลปะความโรแมนติก ความมั่งคั่ง และความพึงพอใจในชีวิต ทรงประทานแรงดึงดูด ที่ทำให้ผู้คนหลงใหลและมักจุดเริ่มต้นของความรักที่หวานลึก หากพลังของพระศุกร์เด่นในดวงชะตา มักจะเป็นผู้มีเสน่ห์ดึงดูด ชีวิตมีสีสัน และได้รับความรักจากผู้คนรอบข้าง แต่หากบูชาโดยไม่เข้าใจหรืออยู่ในจังหวะที่พลังพระศุกร์ปะทะกับดาวเคราะห์อื่น เช่นพระเสาร์ ความรักอาจกลายเป็นภาระ อกหักซ้ำซ้อน หลงวัตถุ หรือเข้าไปพัวพันกับรักที่ไม่มีเงา บางครั้งความงามภายนอกอาจบดบังสายตาจนไม่เห็นความจริงในใจครับ เจ็ด พระเสาร์ เทพแห่งกรรมเก่า ความทุกข์ ทดสอบ และความอดทน ผู้เป็นตัวแทนของพลังที่หนักแน่น เย็นชา และเปี่ยมด้วยบทเรียนแห่งอดีต พระองค์คือดวงดาวแห่งกาลเวลา ผู้ที่คอยเตือนให้มนุษย์ไม่ลืมสิ่งที่เคยกระทำ และผลที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ พลังของพระเสาร์เปรียบเสมือนครูที่เข้มงวด ไม่ให้สิ่งใดมาง่ายๆ แต่ผลตอบแทนจากความอดทนยาวนานนั้นล้ำค่าเกินจะบรรยาย หากพลังของพระองค์ส่งคุณ เจ้าชะตาจะมีความมั่นคง จิตใจเข้มแข็ง และมีวุฒิภาวะสูง แต่หากดาวเสาร์กำลังให้โทษ หรือบูชาโดยไม่เข้าใจ อาจทำให้ชีวิตเผชิญหน้ากับความหน่วง เหนื่อยล้า และรู้สึกเหนื่อยถูกทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่เห็นทางออก การบูชาพระเสาร์จึงต้องใช้สติและศรัทธาและความเข้าใจว่าทุกข์ล้วนเป็นครู แปด พระราหู เทพแห่งมายา แรงดึงดูด ความลุ่มหลง และการเปลี่ยนแปลงเฉียบพลันครับ ผู้เป็นตัวแทนของพลังลี้ลับที่ไม่สามารถควบคุมได้โดยง่าย พระราหูเปรียบเสมือนเงาที่ซ่อนอยู่ในความสว่าง เป็นพลังที่ดึงดูดโชคลาภและเคราะห์กรรมเข้ามาพร้อมกัน ทรงมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อจิตวิญญาณมนุษย์โดยตรง โดยเฉพาะด้านความปรารถนา ความทะเยอทะยาน และสิ่งที่เป็นแรงผลักดันจากภายใน หากพลังของพระองค์ส่งเสริม จะนำมาซึ่งโอกาส แปลกประหลาดที่ไม่คาดฝัน เช่น โชคกระทันหัน ความสำเร็จจากความกล้าเสี่ยง หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงจังหวะครั้งใหญ่ที่พลิกให้ชีวิตพ้นจากกรอบเดิม แต่หากบูชาโดยขาดความเข้าใจ หรืออยู่ในจังหวะชีวิตที่พระราหูให้โทษ อาจนำไปสู่ความลุ่มหลง เสพติด กิเลส และเคราะห์ซ้อนที่ยากจะแก้ไข การบูชาพระราหูจึงควรจะทำด้วยความเคารพอย่างรู้จริง ไม่ใช่เพียงเพื่อหวังพึ่งโชคในทางลัดครับ เก้า พระเกศ เทพแห่งสิ่งลี้ลับ วิญญาณ ปาฏิหาริย์ และโชคจากกรรมลับ ผู้เป็นสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์และพลังงานที่อยู่เหนือการมองเห็น พระเกศทรงเป็นตัวแทนของสิ่งที่ไร้รูปแต่มีอิทธิฤทธิ์ สิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไขไม่ออก แต่มีผลกระทบต่อดวงชะตาอย่างลึกซึ้ง พลังของพระเกศเชื่อมโยงกับวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวร พรหมลิขิต และเหตุการณ์ที่พลิกผันแบบปาฏิหาริย์ หากดวงใจของใครสอดคล้องกับพระเกศ ชีวิตอาจประสบเรื่องราวเกินคาดหมาย มีพลังดึงดูดด้านวิญญาณ หรือสามารถสัมผัสกับพลังเหนือธรรมชาติได้ หากไม่เข้าใจหรือบูชาในช่วงเวลาที่เหมาะสม อาจทำให้จิตลุ่มลอย สับสน หรือกลายเป็นเหยื่อของพลังลี้ลับที่ไม่สามารถควบคุมได้ การบูชาพระเกศจึงควรทำด้วยความเคารพอย่างลึกซึ้ง และต้องตั้งอยู่ในพื้นฐานของความตั้งมั่นทางจิตใจไม่ใช่เพียงเพื่อเสี่ยงโชค หรือหวังผลทางลัดจากสิ่งเหนือธรรมชาติครับ แม้เทพทั้งเก้าจะคอยชี้ชะตา แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าดวงเสียคือการบูชาผิดเทพ หรือเสริมผิดทิศ บางคนคิดว่าบูชาพระราหูแล้วได้โชค แต่หากดวงกำลังตกเพราะราหูเล่นงานอยู่ การบูชาจะยิ่งเพิ่มเคราะห์ บางคนเสริมพระศุกร์เพื่อเรื่องรัก แต่ลืมไปว่าศุกร์ไม่ถูกกับเสาร์ ทำให้ความรักกลายเป็นความทุกข์ลึก ใครบูชาผิด เทพจะให้บทเรียน แทนพร บางคนรู้ตัวช้า เคราะห์ที่ได้รับจึงกลายเป็นเวรซ้อน เวรทรัพย์ บูชาจนหมดตัวแต่ชีวิตยิ่งหม่นเศร้า ในยุคที่ผู้คน หันหาสายมูเพื่อหาทางรอด การรู้จักเทพเคราะห์ให้แท้จริง จึงเป็นทางเลือกของผู้ที่อยากเปลี่ยนดวง ก่อนเสริมต้องรู้ว่าดาวใดกำลังให้คุณ และดาวใดกำลังทดสอบ เทพไม่เคยใจร้าย แต่ผู้ที่เข้าใจผิดจะต้องเผชิญชะตาของตนเองอย่างสาสมครับ จงเลือกให้ถูก เสี่ยงเคราะห์ที่ซ่อนอยู่ แล้วพลังแห่งจักรวาลจะจัดเส้นทางใหม่ให้ชีวิตคุณได้เริ่มต้นอีกครั้งครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ